พูดถึงคลิปพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์เนี่ยผมเล่าอะไรให้ฟังเรื่องหนึ่งล่าสุดเมื่อไม่ถึงประมาณไม่เกิน2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องคนหนึ่งอยู่ม.5 อยู่ม.5 นะมารับอิสลามก็พิสูจน์อิสลามนี่แหละพิสูจน์พระเจ้าอะไรต่ออะไรก็อย่างดีก็รับด้วยความมั่นใจนะครับก็รับอิสลามด้วยความมั่นใจเป็นบทเรียนเดี๋ยวจะบอกให้ว่าอะไรคือบทเรียนรับอิสลามตอนแรกเนี่ยละหมาดครบ5เวลาเลยละหมาดครบ5เวลาเลยนะประมาณช่วงแรกจนกระทั่งว่าก็ไปเล่นโซเชียลสื่อออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยก็ไปค้นข้อมูลไปดูนู่นดูนี่แล้วก็ไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งเป็นคลิปของคริสต์ที่โจมตีอิสลามเป็นคลิปของคริสต์ที่โจมตีอิสลามและแน่นอนคือคนเพิ่งจะรับอิสลามแล้วอยู่ม.5 ไม่มีวิจารณญาณเลยหรอกที่จะมานั่งเลือกอะไรต่ออะไร ก็ไปดูคลิปนี้ ก็เรียบร้อยชุบะฮัตติดเรียบร้อยเลยคือโต้ไม่เป็นในปัญหาเลยเรียบร้อยติดชุบะฮัตว่ะมาแล้วว่ะเริ่มยอมจำนนต่อชุบะฮัตมันจะมี2แบบนะคนเวลาถูกชุบะฮัตมาเนี่ยมันจะมี2แบบแบบที่เฮ้ยตั้งสติได้เดี๋ยวไปถามผู้รู้กันดีกว่ายังไว้ใจที่ตัวเองนับถืออยู่กับว่ะถ้าจะจริงอะไรประมาณยอมเริ่มจะยอมจำนนต่อข้อคลุมเครือที่เข้ามาแล้วทีนี้น้องคนเนี่ย <coughs> ก็ไปเหมือนกับยอมจำนนต่อข้อคลุมเครือนี้ที่คริสโตมาแล้วก็จากละหมาดครบนะฟังให้ดีนะจากละหมาดครบกลายเป็นว่าไม่ละหมาดเลยสักเวลาหนึ่งคนเนี่ยนะที่ละหมาดครบ5เวลามาเนี่ยนะแล้วมาขาดละหมาดทันทีเลย5เวลาไม่เหลือสักเวลาหนึ่งเนี่ยมันแปลกคนเนี่ยถ้าจะขี้เกียจละหมาดเนี่ยนะมันไม่ใช่อาการแบบนี้มันจะเริ่ม5เหลือ4 3 2มันจะมาทีละหน่อยทีละหน่อยลดทีละหน่อยทีละหน่อยแต่อันนี้คือจาก5นี่เหลือ0แล้วก็ถามต่อไปว่าไอตอนติดชุบะฮัตเนี่ยจากที่มั่นใจในอิสลาม 100% เนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์น้องเขาตอบมาว่า50 50หลังจากนั้นก็เขาไม่รู้ตัวเลยเวลาเขาไปเจอชุบะฮัตคนเรามัน handle เขาเรียก handle สถานการณ์จัดการกับสถานการณ์ไม่เป็นน้อยคนที่จะตั้งสติว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นนี้เนี่ยตกลงเนี่ยมันยังไงแล้วเราต้องไปถามใครถึงเราจะรู้ว่าเนี่ยมันจริงตามนี้ไหมมันอาจจะมีการโต้แย้งกลับได้นะน้อยคนที่จะตั้งสติอะไรแบบนี้น้อยคนส่วนใหญ่จะคล้อยตามสิ่งที่ถูกนำเสนอไปเลยแล้วเด็กม.5อย่างนี้เลยจบเลยก็คล้อยตาม 50% ตัดออกเลยอิสลามจริง 100% ปุ๊บเหลือ50พอเวลาเหลือ50พอเนี่ยเข้าใจปะอีหมานเนี่ยมันไปเรียบร้อยแล้ว50อ่ะก็ละหมาดก็เหลือศูนย์เวลาโดยปริยายไงเห็นไหมเป็นบทเรียนเป็นบทเรียน handle situation จัดการกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะแบบเนี้ยไม่เป็นก็คือไม่ได้ไปปรึกษาใครผ่านไประยะเวลาหนึ่งขาดละหมาดแล้วไม่ละหมาดก็ไม่รู้อัลลอฮ์ช่วยเหลือนั่นแหละนะเขาก็ไม่รู้เอะใจอะไรก็ไปถามทีนี้ไปถามแล้วเพิ่งจะไปถามหลังจากระยะเวลานึงได้ผ่านไปไปถามมุสลิมนี่แหละมุสลิมก็รับปัญหามาฟังแล้วนะก็บอกเอาพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ไปดูนะดูกี่รอบดู2รอบ10ชั่วโมงนะ2รอบประมาณ10ชั่วโมงนะดูอยู่2รอบคิดดูกันแล้วกันนะพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์นี่ประมาณ5ชั่วโมงใช่ไหมก็ดู2รอบดู2รอบก็เรียบร้อยฟื้นเลยทีนี้ได้ยาวัคซีนตัวดีไปฆ่าเชื้อโรคได้เลยฉับพลันเลยก็สำนึกผิดเลยตัวนี้ ก็ชัดเจนเลยเวลาดูชัดเจนเลยเรื่องสายรายงานเนี่ยใครมาก่อนมาหลังอะไรต่ออะไรแล้วก็ในคลิปนั้นมันจะมีเรื่องวิทยาศาสตร์ในกุรอานอะไรต่ออะไรหลายอย่างเคลียร์หลายอย่างเลยก็ชัดเจนก็สำนึกผิดแล้วทีนี้กลัวแล้วขาดละหมาดไปกลัวล้อแล้วชัดเจนเลยอิสลามของแท้ 100% นั่นแหละก็ชี้แจงให้ฟังว่าเนี่ยเวลาไปติดชุบะฮัตประเด็นเนี่ยต้องการจะสโคปที่เวลาไปติดชุบะฮัตเวลาไปดูคลิปข้อคลุมเครือคือเราจะต้องรู้วิธีจัดการกับสถานการณ์เราต้องตั้งสติให้เป็นนะครับตั้งสติให้เป็นถามคำถามตัวเองดูว่าจะเอายังไงดีใช่ไหมจะเอายังไงดีไปคลิปไปเจอคลิปตัวเองสงสัยข้อคลุมเครืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่